สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำ Web App นะครับ เป็นการสร้างฟอร์มสำหรับกรอกข้อมูลนะครับ กรณีที่ User นะครับไม่กรอกข้อมูลหรือว่ากรอกข้อมูลไม่ครบนะครับ ก็จะไม่สามารถบันทึกข้อมูลลง Google Sheet ได้นะครับ เราจะมาเรียนรู้โค้ดว่าเขาเขียนคำสั่งยังไง แล้วก็มีวิธีการยังไงนะครับ จากลิงก์เว็บนี้นะครับ ซึ่งผมจะแชร์ลิงก์นี้ใต้คลิปสอนให้นะครับ ท่านก็สามารถที่จะมาเรียนรู้ตามวิธีการในคลิปนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็จะต้องไปที่นะครับ Google Drive ของเราก่อนนะครับ เพื่อจะมาสร้าง Web App ของเรานะครับ ผมจะเข้าไปที่ Google Drive นะครับ จากนั้นนะครับจะไปสร้าง Google Sheet ขึ้นมานะครับ เพื่อจะเป็นฐานข้อมูลในการเก็บข้อมูลนะครับ เสร็จแล้วนะครับ Spreadsheet ไม่มีชื่อนะครับ จะตั้งชื่อว่านะครับ record record data ก็แล้วกันนะครับโอเคนะครับ ขยายโอเคนะครับ จะได้เห็นง่าย ๆนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเมื่อเรามี Google Sheet เสร็จนะครับ เราจะไปสร้าง Web App ยังไงนะครับ เราก็ไปที่เมนูเครื่องมือ โปรแกรมแก้ไขสคริปต์ อ่าได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะขยายนะครับ ซูมให้เห็นโค้ดตัวใหญ่ๆนะครับ จะได้ดูง่ายๆนะครับ จากนั้นก็ลบเลยนะครับ ฟังก์ชันแรกนี้ลบไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับมาที่เว็บนะครับนะมาที่ Web App Form ตัวนี้นะครับ example นะครับ ตรง App Script นะครับเขาบอก App Script ให้ Copy โค้ดนี้ไปเลยนะครับ ผมก็จะ copy ตามนี้เลยนะครับ คลิกขวาคัดลอกนะครับ จากนั้นนะครับคลิกขวาวางนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ วางโค้ดลงไปตามนี้นะครับ เนี่ยนะครับตัวแรกเป็นคอมเมนต์เฉยๆไม่มีอะไรนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตัวที่สองนะครับอ่ะตัวที่สอง ก็คือไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล ตรงนี้นะครับ โค้ดนี้จะไปเรียกไฟล์ที่ชื่อว่า index นะครับ ดูตามนี้นะครับ เขาบอกว่า template เอช ที เอ็ม แอล service create template from file นะครับ ไปเรียกไฟล์ที่ชื่อว่า index นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็ตั้งชื่อไฟล์ที่เราจะทำเป็น เอช ที เอ็ม แอล เนี่ยนะครับ มาที่บวกนะครับ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า index นะครับ ให้มันตรงกันกับโค้ดนี้นะครับ กดปุ่ม enter ครับ เสร็จแล้วค่อยลบโค้ดนะครับ ทิ้งไปเลย กลับมาที่เว็บนะครับ แล้วก็มาตรงส่วน เอช ที เอ็ม แอล ตั้งแต่ doctype นะครับ copy มาเลยครับ อ่า copy มาเลยนะครับ อ่า มาจนถึง slash html นะครับ คลิกขวาคัดลอกครับ มาตรงนี้ก็ Ctrl V ได้เลยนะครับ วางโค้ด เอช ที เอ็ม แอล ลงไปนะครับ เมื่อเรานะครับได้โค้ด เอช ที เอ็ม แอล เสร็จนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับเขาได้แยก ซี เอส เอส แล้วก็ JavaScript นะครับเป็นไฟล์อีกไฟล์หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเลื่อนมาล่างสุดนะครับเนี่ยบรรทัดที่ หกสิบห้า หกสิบหก นะฮะ เขาจะไปเรียก JavaScript นะครับ เราก็ ตั้งชื่อนี้นะครับ Copy ไว้ก่อนก็ได้นะครับ ถ้าไม่อยากพิมพ์นะครับ Copy ชื่อนี้นะครับ จากนั้นกดบวกนะครับ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ แล้วก็ Ctrl V ชื่อ JavaScript แบบนี้ลงไปนะครับ กดปุ่ม Enter แล้วก็ลบโค้ดออกไปให้หมดนะครับ กลับมาที่นะครับเว็บนี้นะครับอ่ะเลื่อนไปที่ JavaScript ตรงนี้นะครับ ก็ Copy ตั้งแต่ script อ่า script ไล่ไปจนถึงสุดท้ายเลย slash script ตรงนี้นะครับ มาจนถึง slash script นะครับ คัดลอกครับ กลับมาที่โค้ดเราก็ Ctrl V ลงไปเรียบร้อยนะครับ จากนั้นอีกไฟล์หนึ่งนะครับ ชื่อไฟล์ก็คือ style sheet ตรงนี้นะครับ คลิกขวาคัดลอกครับ ชื่อนี้แล้วก็ทำการสร้างอีกครับ กดบวก เอช ที เอ็ม แอล นะครับ Ctrl V นะครับ ชื่อว่า style sheet นะครับ กดปุ่ม Enter นะครับ แล้วก็ลบ ลบออกให้หมดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็นะครับ มาที่ตรงนี้นะครับ ซี เอส เอส นะครับ เนี่ย ซี เอส เอส ตั้งแต่ style นะครับ ไล่ลงไปจนถึง slash style นะครับ คัดลอกครับ กลับมาที่ style sheet เรา Ctrl V โอเคนะครับ ตอนนี้ Copy Code เข้ามาครบทั้ง สี่ ไฟล์แล้วนะครับ เพื่อเราจะมา เรียนรู้การใช้งานนะครับ แล้วก็มาแก้ไขงานตามที่เราต้องการได้นะครับ พอทำเสร็จแล้วก็บันทึกโครงการตรงนี้นะครับ คลิกโครงการไม่มีชื่อนะครับ เสร็จแล้วตั้งชื่อนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า Web App ก็แล้วกันนะครับ คลิกที่ปุ่มเปลี่ยนชื่อ จากนั้นนะครับทำการบันทึกครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างได้บันทึกเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ปรับเปลี่ยนแก้ไขอะไรทั้งสิ้นนะครับ เราก็มาทดสอบเลยนะครับ โดยการไป เมนูนี้นะครับ การทำให้ใช้งานได้นะครับ เสร็จแล้วก็การทำให้ใช้งานได้รายการใหม่นะครับ คลิก จากนั้นคลิกตรงรูปเฟืองนี้นะครับ เลือกเป็น Web App คลิก เสร็จแล้วนะครับ มาตรงนี้นะครับ ผู้มีสิทธิ์เข้าถึงคลิก แล้วก็เลือกเป็นทุกคนครับ จากนั้นคลิกการทำให้ใช้งานได้ครับ รอสักครู่ครับ กำลังอัปเดตให้ใช้งานได้นะครับ อ่าเราก็จะเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เป็นเวอร์ชั่นแรกนะครับ ก็คือพอทำเป็น Web App เนี่ย เราก็จะได้ลิงก์นี้ไปใช้งานนะครับ สังเกต ท้ายสุดของลิงก์จะเป็น slash exec คือลิงก์เอาไปใช้งานจริงนะครับ แต่ในที่นี้นะครับ เราจะ ไปทดสอบโค้ดต่างๆนะครับ เราก็จะไปใช้โหมดนักพัฒนาแทนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็กดเสร็จสิ้นไปก่อนนะครับ แล้วก็เอาลิงก์โหมดนักพัฒนาไปทดสอบนะครับ วิธีการก็คลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มาเอาลิงก์นี้ครับ การนำการทดสอบไปใช้งานนะครับ คลิกครับ อ่าเราก็จะได้ลิงก์นี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราคลิกที่ลิงก์นี้เลยครับ โอเคนะครับ เราก็จะได้หน้า Web App แบบนี้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตตอนท้ายสุดของลิงก์ตัวนี้ก็คือ slash dev นะครับ ตอนนี้นะครับเราสามารถที่จะนะครับทดสอบนะครับ Web App ที่เรา Copy Code เข้ามาทดสอบตรงนี้ได้เลยนะครับ อย่างเช่นนะฮะ ถ้านะครับไม่กรอกข้อมูลอะไรเลย จู่ๆก็กดปุ่ม submit ขึ้นยังไงนะครับอ่ามันจะขึ้น error เลยนะครับเขาก็จะบอกว่านะครับอ่าคุณไม่มีการใส่ข้อมูลนะครับอ่าไม่ cannot be blank นะครับ คือแต่ละช่องเนี่ยไม่สามารถให้ปล่อยว่างได้ คุณจะต้องมีการกรอกข้อมูลอะไรพวกนี้นะครับอ่าอย่างเช่นนะครับอ่าช่องแรกผมกรอก A นะครับ ตรงนี้ก็กรอก B ทดสอบดูอะไรเงี้ยนะครับ ลอง submit ดูอ่าก็บอกว่านะครับ type select นะครับไม่สามารถ blank ได้นะครับ อันนี้ จะต้องมีการเลือกเห็นไหมครับ เลือกให้ครบนะครับ A B C อ่ะอย่างเงี้ยนะครับ ลอง submit ดู เห็นไหมครับเนี่ยช่องนี้จะต้องกรอกเห็นไหมครับ zip code เนี่ยคุณยังไม่ได้กรอกรหัสไปรษณีย์เลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ต้องกรอกให้ครบนะครับ และนะครับอ่ะลองกรอกนะครับ เลขหนึ่งลงไปก็ได้นะครับ เสร็จแล้วลอง submit ดูครับ อ่าเห็นไหมครับ พอกรอกครบมันก็จะขึ้น successfully submit ก็คือนะครับคุณกรอกข้อมูลครบ ข้อมูลก็จะถูกส่งไปเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับอ่าตรงนี้นะครับข้อมูลนะฮะ ที่ มันบอกว่า submit นะครับมันก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ มันเป็นการเช็คค่าเฉยๆนะครับจาก index นะครับ index อ่ามีอะไรบ้างตอนนี้นะครับ ตรงนี้เขาตั้งชื่อว่า example form นะครับ ถ้าเราอยากแก้นะครับ เราก็ไปหาคำว่า example form บรรทัดที่ สิบสอง เนี่ยนะครับ ไปแก้เป็นข้อความตามที่เราต้องการนะครับ สมมุติว่านะครับผมจะแก้เป็นข้อมูลเป็นภาษาไทยนะครับ ผมก็จะแก้ตรงนี้นะครับ form บันทึก ข้อมูล อย่างเงี้ยนะครับ กด save ครับ อ่าพอ save เสร็จเรามา refresh ดูนะครับตรงนี้นะฮะ refresh เนี่ยมันก็จะขึ้นคำว่าฟอร์มบันทึกข้อมูลให้เราเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้น พวกนี้นะครับ name city type พวกนี้เราสามารถแก้เป็นภาษาไทยได้นะฮะวิธีการก็นะครับไล่เช็คเลยนะครับ อย่างเช่น name ตัวนี้นะครับเนี่ยเราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นชื่อ นะฮะ หรือชื่อสกุลอ่าอย่างเงี้ยนะครับ city อันนี้แล้วแต่ว่าเราจะไปเปลี่ยนเป็นข้อมูลอะไรนะฮะถ้าดูตามนี้ก็นะครับมันเป็นตัวอย่างของฟอร์มฝรั่งเขาเนาะมันก็จะเป็นเมืองนะครับ เป็นชนิดอะไรอย่างเงี้ย state เป็นรัฐไหนอะไรเงี้ยเราก็ไปแก้เป็น ข้อมูลที่เราต้องการจะกรอกแล้วก็เอาข้อมูลไปใช้งานแทนได้นะฮะ สมมติว่าตัวนี้เป็นชื่อสกุล save save เสร็จนะครับเรามา refresh ดูก็ได้นะครับ อ่าเรียบร้อยเห็นไหมครับตัวนี้มันก็จะเป็น ช่องสำหรับกรอกชื่อสกุลอย่างเงี้ยนะครับหรือแม้แต่กระทั่ง type นะครับเนี้ยมันเป็น type หนึ่ง type สอง type สาม สมมติว่าเราไปประยุกต์ เป็นตัวเลือกอย่างอื่นนะครับเราก็มาแก้ตรง type อย่างเงี้ยนะครับเนี่ย type อ่าสมมติว่าผมจะ เปลี่ยนเป็น ชั้น อ่าสมมติว่าเกี่ยวกับโรงเรียนเป็นนักเรียนเงี้ยชั้นไหนอย่างเงี้ยนะครับอ่ามีชั้นม หนึ่ง สมมตินะฮะม หนึ่ง อย่างนี้หรือเปล่านะครับ แล้วก็แก้เลยนะครับอย่างนี้ม หนึ่ง ม สอง ม สาม ม สี่ นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเวลาเลือกนะครับม หนึ่ง ม สอง ม สาม ม สี่ นะครับถ้าเราจะเอาถึงม หก เราก็ copy option เขาตรงนี้นะครับอ่า option อย่างเงี้ยนะครับ Ctrl C นะครับ Ctrl V จะเปลี่ยนเป็นม ห้า Ctrl V เปลี่ยนเป็นม หก อย่างเงี้ยครับม สี่ ม ห้า อย่างเงี้ยนะฮะม หก อ่ะอันนี้เรามาประยุกต์ใช้งานของเราต่อนะครับเสร็จแล้วก็บันทึกครับ บันทึกเสร็จมาลอง refresh ดูครับ อ่ะเห็นไหมครับมันก็จะขึ้นชั้นตรงนี้นะฮะปึ๊บเห็นไหมครับเราเลือกมไหนนะครับอ่าอย่างเงี้ยก็ใช้ได้แล้วนะครับทีนี้นะครับสมมุติว่าเราทำแบบนี้เสร็จนะครับเราอยากให้ข้อมูลนะครับที่มีการกรอกมี clear form ได้ด้วยนะครับเนี่ยเวลาคลิกที่ clear form ข้อมูลทุกอย่างที่กรอกไปทดสอบนี้ก็จะ โดนเคลียร์หมดนะฮะอย่างนี้นะครับ สมมติว่าเคยกรอกข้อมูลไปแล้วนะ เคลียร์เห็นไหมครับหายหมดเลยนะครับเราก็จะได้มาเรียนรู้คำสั่งนะครับ ว่าเขาเขียนคำสั่งอะไรยังไงนะครับฟอร์มตัวนี้เป็นส่วนในการเขียนหน้าตาหน้ากากในการรับข้อมูลนะครับ คำสั่งที่นะครับทำให้ web app ตัวนี้สวยงามอยู่ที่ Style Sheet นะครับว่าจะให้มันแสดง ห่างจากขอบเท่าไหร่ข้อความเป็นสีอะไรตัวเล็กตัวใหญ่อย่างนี้ครับปุ่มเป็นปุ่มแบบไหนอย่างเงี้ยสีอะไรนะครับอยู่ที่ Style Sheet นะฮะ ส่วน ตัวสำคัญนะครับก็คือตัว JavaScript นะครับ ตัวนี้จะรันนะครับ มันจะเป็นการรันสคริปต์นะครับให้นะครับโค้ดทุกอย่างมันทำงานตามที่เราต้องการนะครับ มาดูนะครับว่ามันทำงานยังไงนะฮะ อย่างเช่นเขามีการประกาศตัวแปร input นะฮะ input เป็นแบบ array นะครับ ก็จะมี name input city input state นะครับ ก็คือรับค่าตัวนี้นะครับ ชื่อ city นะครับ state zip นะแล้วก็ตรงนี้เดิมเขาก็คือ type เรามาเปลี่ยนเป็นชั้นเนาะอ่ะอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อนะฮะสมมติว่าเราใช้โค้ดเดิมเขาก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราอยากเปลี่ยนนะครับ มันก็ต้องไล่เปลี่ยนให้ครบทุกจุดด้วยนะฮะ เมื่อสร้างตัวแปรตัวนี้นะครับ มันก็จะมีฟังก์ชันนะครับว่า page app นะครับ เท่ากับ new form app นะครับ แล้วก็มันก็จะมีปุ่มนะครับสองปุ่มอยู่ในหน้าก็คือปุ่ม submit นะครับ ถ้าคลิกที่ปุ่ม submit กับ clear form นะครับสองปุ่มนี้นะฮะ ถ้าเป็นปุ่ม submit นะครับ ก็ให้ไปรันฟังก์ชันที่ชื่อว่านะ page app submit form นะครับ ถ้า clear ก็ให้ไปรันฟังก์ชัน page app clear form นะครับ จากนั้นก็มาดูว่า page app submit form ทำงานยังไงนะครับ ตรงนี้ก็เป็น form app เป็นเขียนเป็นฟังก์ชันนะครับ ก็ลองศึกษาคำสั่งพวกนี้ดูนะครับ ทีนี้นะครับเนี่ยตัวที่จะสั่งให้นะครับฟังก์ชันจาก JavaScript เนี่ยนะครับ ไปทำงานที่ code dot gs ก็คือ google script run นะครับ ทีนี้สังเกตว่านะครับในคลิปนี้นะครับที่ผมเคยทำคลิปสอนนะครับ เวลาที่เราทำฟังก์ชัน do get เนี่ยนะครับมันจะ return นะครับเป็น html service create from file ใช่ไหมครับ ที่ create html output from file นะครับ แต่ในตัวอย่างนี้นะครับ มันเขียนได้ สอง แบบนะครับ แบบที่สองนะก็คือแบบนี้นะครับ ก็คือจะเป็นการ create template นะครับ template ก็คือแม่แบบนะครับ from file ถ้ามีการ create template from file จะต้อง return dot evaluate นะครับ จะต้อง return เป็น evaluate นะครับ ถ้าเขียนในรูปแบบนี้นะครับ ไม่เหมือน from file ถ้าเขียนเป็น create html output from file เนี้ยไม่ต้อง return evaluate นะครับ แต่ถ้าเป็น template จะต้อง return เป็น evaluate อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือข้อสังเกตนะครับในการเขียนสคริปต์ do get นะครับ ในการทำ Web App นะฮะ จากนั้นก็ set title นะฮะ set sandbox mode นะครับ iframe นะฮะ จากนั้นนะครับ JavaScript นะครับ เวลามันรันนะครับตัวนี้นะฮะ Google Script run นะครับ มันก็จะนะครับมารันตัวนี้แหละนะครับ form submit เห็นไหมครับ แล้วก็ form data นะครับ ถ้าข้อมูลนะครับเนี่ยมันเช็คตัวนี้นะครับ ถ้า form แต่ละ field นะครับ แต่ละ field คือช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้นะครับ แต่ละช่องแต่ละช่องเนี่ย นะครับ มัน เท่ากับว่างก็คือไม่มีการกรอกข้อมูลมา มันก็จะขึ้น fail นะครับ มันก็จะไป run error ว่านะครับ ไม่สามารถที่ทำให้เป็นช่องว่างได้นะครับ แต่ถ้าทุกช่องข้อมูลนะครับ กรอกข้อมูลครบแล้วนะครับ หลังจากที่มันไล่เช็คแต่ละช่องนะครับ มันก็จะขึ้น success เมื่อสักครู่นี้เห็นไหมครับ successfully นะครับ submit นะครับคือข้อมูลทุกอย่างนะครับ ถูก submit เรียบร้อยนะฮะ ก็คือมันมีการส่งค่าจาก ฟอร์มของเว็บแอปนะครับ ส่งค่ามาเรียบร้อยนะครับ ก็เหลือสุดท้ายก็คือเราจะเอามาบันทึกลง Google Sheet ยังไงนะฮะ ซึ่งนะครับ ได้ทำคลิปสอนไปแล้ว เดี๋ยวในคลิปนี้จะทำให้ดูนะครับ เพราะว่าในตัวอย่างของเว็บเขาเนี่ยนะครับเขาไม่มีเขาไม่ได้ทำให้ให้ถึงขั้นนะครับ เขาไม่ได้ทำถึงขั้นบันทึกนะครับ เขาทำแค่ว่านะครับวิธีการตรวจสอบค่าว่างนะครับ ถ้ามันไม่ว่างให้มันฟ้องนะครับ ถ้ามันไม่ว่าง submit ปุ๊บให้มันฟ้อง error แบบนี้นะครับ cannot be blank แต่ถ้านะครับมีข้อมูลครบนะครับ ถ้ามีข้อมูลครบ นะครับปุ๊บให้บอกว่า success อย่างเงี้ยแค่นี้เองนะครับ ถ้าเราจะต่อยอดโดยเอาข้อมูลที่กรอกนี้ไปบันทึกลง Google Sheet เราจะทำยังไงนะครับ อันนี้เรามาเขียน โค้ดเพิ่มไม่กี่บรรทัดเองนะครับ โอเคทำยังไงมาดูกันนะครับ ทีนี้นะครับก่อนที่จะไปเขียนเรามาทำความเข้าใจนะครับ ในส่วนของ Java นิดนึงนะครับอ่ามันทำงานยังไงนะครับเนี่ย มันมีการประกาศตัวแปรนะครับ ชื่อว่า input เป็นแบบ array นะครับ แล้วก็มันไปรับค่า name input city input ตรงนี้นะครับ ซึ่งค่าพวกนี้ก็คือ ไอ ดี นะครับของฟอร์มนะฮะค่าพวกนี้นะครับ วิธีดูก็มาที่ index ครับ มาที่ index นะครับ มาดูว่าฟอร์มนะครับที่มันส่งค่ามานะครับ มีอะไรบ้างนะฮะเนี่ย ไอ ดี เห็นไหมครับตัวนี้ตัวแรกก็คือ ไอ ดี เท่ากับ name input ตัวที่สอง ไอ ดี เท่ากับ city input นะครับ อันที่สาม ไอ ดี state input อันที่สี่ ไอ ดี zip code input นะครับ อันที่ห้าก็คือ ไอ ดี นะครับ type select นะครับ อันนี้คือ ไอ ดี ของ เอช ที เอ็ม แอล form นะครับ form เสร็จแล้ว Java เนี่ยนะครับ มันก็มาเขียนนะครับ เอา ไอ ดี ของแต่ละค่าจากฟอร์มนั้นนะครับ มาเป็นตัวแปรแบบ array ในนี้นะครับ เก็บค่าไว้ในนี้ แล้วก็เอาค่านี้ไปทำงานนะครับ ทีนี้นะครับ ตัว zip code เนี่ยนะครับ ตัวนี้จะนะครับ วิธีการเขียน ตัวแปรนะครับ เวลาไปใช้งานไม่แนะนำให้ใช้ขีดกลางนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ทำงานนะครับ อันนี้ผมจะขอแก้เลยนะครับ ให้ใช้เป็นขีดล่าง underscore นะครับ เนี่ยให้เป็นขีดล่างนะครับ มันถึงจะทำงานนะครับ zip underscore code input นะครับ ถ้าเราแก้ไขตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะต้องไปแก้ไขที่ index ให้มันตรงกันนะครับ เนี่ย index ก็ต้องแก้ไขให้ตรงกันตรงนี้นะครับ นี่ เป็นขีดล่างเหมือนกันนะครับแก้ไขให้ ไอ ดี ตรงกันนะสองจุดนะครับ ทีนี้นะครับจุดอื่นๆก็นะครับเหมือนกันนะครับ ถ้าเราจะแก้เป็นชื่ออื่นนะครับ อันนี้ขอใช้ชื่อเดิมนะครับ เสร็จแล้วลองบันทึกดูครับ อ่ะโอเคนะครับ ทีนี้เราจะมาดูว่านะครับเมื่อเมื่อมันรันนะครับ Java นะฮะมาดูนะฮะเมื่อนะมันวนลูปนะครับเขาจะใช้ตัวนี้นะครับ จะใช้การวนลูปค่าแต่ละค่านะครับ ใส่เข้ามานะครับจาก input นะฮะเนี่ย dot value ก็คือเก็บค่าทุกค่านะครับ จากฟอร์มเนี้ยนะครับ แล้วก็ส่งออกไปนะครับ พอส่งออกไปฝ่ายรับนะฝ่ายรับค่าก็คือฝั่งนี้ก็คือ form submit นะครับรับค่านะครับ ถ้านะครับรับค่ามาแล้วถูกต้องหมดทุกอย่างนะครับ เราจะบันทึกข้อมูลทำยังไงนะครับ ผมจะมาเริ่มตรงนี้นะครับ กด enter ลงมานะครับ ก็จะมาประกาศตัวแปรนะครับว่า ss นะครับ มีค่าเท่ากับนะครับ spreadsheet app อ่ะ spreadsheet app dot get active spreadsheet นะครับวงเล็บเปิดปิด dot get active sheet วงเล็บเปิดปิดคำสั่งนี้นะครับคำสั่ง spreadsheet app ตัวนี้นะครับ จะหมายถึงการเข้าถึงชีตนี้นะครับชีตที่เราผูกอยู่กับสคริปต์นี่แหละนะครับ เป็น active spreadsheet นะครับ แล้วก็เป็น active sheet ก็คือแผ่นหนึ่ง ตอนนี้เราจะเอาเขียนลงนี้นะครับ เราประกาศแบบนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็นะครับเขียนข้อมูลลงไปในรูปแบบของ append row เลยนะครับ ss นะครับ dot append row นะฮะตรงนี้นะครับ append row นะครับวงเล็บเปิดปิด จากนั้นนะครับการ append row เนี่ยนะครับมันจะ dump ลงไปทั้งแถวเลยนะครับ ทุกคอลัมน์จะ dump ลงไปทั้งแถว เพราะฉะนั้นเราจะต้องเขียนในรูปแบบของ array นะครับ ก็คือใส่วงเล็บสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ append row นะครับ จากนั้นนะครับค่าที่เขาส่งมาก็คือนะครับตรงนี้นะครับพารามิเตอร์ที่ส่งมาด้วยก็คือ form data นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เอา form data มานะครับตรงนี้นะครับ form data นะครับ แล้วก็ dot dot อะไรนะครับอ่ะเราก็ไล่เลยนะครับเนี่ยที่นะครับส่งมามีอะไรบ้างมี name input อ่าค่า name input นะครับ เราก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับเนี่ย form data dot name input เอาชื่อมาบันทึกนะครับ แล้วก็ใส่คอมมาเข้าไปนะครับ แล้วก็นะครับผมจะ copy แบบนี้นะครับ จะได้เร็วนะฮะ Ctrl C นะครับ Ctrl V comma Ctrl V comma Ctrl V comma เขียนละ ขึ้นบรรทัดใหม่ก็ได้ อ่ะ ขึ้นบรรทัดใหม่ก็ได้นะครับหลังคอมมาเนี่ยขึ้นบรรทัดใหม่ก็ได้หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ามันรู้สึกจะมีอยู่ห้าค่า Control V อ่ะ เดี๋ยวขยับไปให้มันสวยๆนะฮะ แท็บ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  อ่ะโอเคนะครับ มี name input ล่ะหนึ่งนะครับ อันที่สองก็คือ city input อย่างเงี้ยนะครับ เราก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ city input อย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นนะครับ อันที่สามคือ state input อ่า Control C มาครับ แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ สังเกตมันจะขึ้นข้างหน้านี่เป็น form data form data ทุกอันนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวแปรแบบ object นะฮะ ต่อไปก็ zip นะครับ code input นะฮะ แบบนี้นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ type select อ่า type select แล้วก็วางลงไปตรงนี้ ถ้าเราไปเพิ่มนะครับ ช่อง input ต่างๆนะครับ เราก็เพิ่มตัวนี้ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ อันนี้คือวิธีการที่เราจะ append row append row ก็คือการบันทึกค่าลงไปทั้งแถวเลยนะครับ โดยเอาค่าที่รับมาคือ form data แล้วตามด้วยนะครับ ตัวแปร input แต่ละตัวนะครับที่รับค่ามานะครับ จากนั้นบันทึกครับ โอเคนะครับ บันทึกเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test ว่า ถ้ามีการบันทึกเนี่ยข้อมูลมันจะลงมาในนี้หรือเปล่านะครับ โอเค มาทดสอบกันครับ refresh ก่อนนะครับ อ่า มันบอกว่าต้องมีการตรวจสอบสิทธิ์ โอเคนะครับ ตรวจสอบสิทธิ์นะครับเราก็ run นะครับ run ตัวนี้นะครับ run script เลยนะครับ มันก็จะตรวจสอบสิทธิ์ให้เรานะครับ คลิกตรวจสอบสิทธิ์ ไปที่อีเมล ไปที่ขั้นสูงครับ ไปที่ Web App ไม่ปลอดภัยนะครับ อนุญาตครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ตรวจสอบสิทธิ์เรียบร้อยนะครับ พอตรวจสอบสิทธิ์เรียบร้อยนะครับ เราก็จะมา refresh ได้แล้วนะครับ เอาละนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ ชื่อสกุลนะครับ สมชายนะครับ เรียนดีนะครับ อยู่เมือง ตรงนี้เราอาจจะไปเปลี่ยนเป็นโรงเรียนก็ได้นะอ่า <laughs> ไปเปลี่ยนจาก city เป็นโรงเรียนนะครับ ใส่ชื่อโรงเรียนลงไปนะครับ โรงเรียน อภิวัฒน์ สอนสร้างสื่อนะฮะ วิทยาคมอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปแก้เอานะครับ อยู่ชั้นมไหนอย่างเงี้ยนะครับอ่าอยู่ชั้นมสามนะครับ state ตรงนี้เราจะไปแก้เป็นอะไรแล้วก็ไปไปลอง ไปลองแก้ดูนะครับ ว่าจะไปใช้ประโยชน์อะไรนะครับ state สมมติว่าผมจะอยู่ที่ โรงเรียนนี้อยู่ที่ส อ่ะอุบลก็ได้นะอุบลราชธานีอ่ะโอเค อุบลราชธานีโอเคนะครับรหัสไปรษณีย์คือสามสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์อะไรประมาณนี้ครับ สมมติว่าเรามีข้อมูลกรอกครบแล้วนะครับเราก็ลองบันทึกดูนะครับโดยการคลิกไปที่ submit ครับ โอเคนะครับมันก็จะขึ้นว่า success submit ก็คือข้อมูลถูกบันทึกเรียบร้อยนะครับถ้าเราคลิกปุ่มนี้ก็คือ clear นะครับข้อมูลก็ถูก clear ก็สามารถป้อนค่าใหม่เข้าไปได้นะฮะทีนี้เราไปดูผลลัพธ์ครับว่าข้อมูลถูกบันทึกลงหรือเปล่า เรียบร้อยเห็นไหมครับข้อมูลก็จะถูกบันทึกข้อมูลลงมาที่ Google Sheet เรียบร้อยนะครับ นะเรียบร้อยนะครับเราสามารถที่จะใส่ ข้างบนนี้นะครับเป็นหัวคอลัมน์ก่อนก็ได้นะก่อนที่มีการบันทึกก็ได้นะครับอันนี้ทำให้เห็นว่านะครับ การทำ Web App นะครับมันมีการเขียนโค้ดได้หลายรูปแบบนะครับ และก็ในคลิปนี้ก็จะมา เน้นในเรื่องของการเขียนโค้ดอย่างไรให้มีการตรวจสอบไม่ให้มีการ ส่งค่าว่างมาจะต้องกรอกข้อมูลทุกช่องนะครับเขาเขียนโค้ดยังไงแล้วก็ลองมานะครับมาดู เทคนิคการเขียนโค้ดนะครับจาก จากตัวอย่างของจริงเลยนะครับว่าเขาเขียนป้องกัน อะไรยังไงนะครับ ถ้ามี error นะครับจะเขียนดัก error ยังไงจะแจ้ง message ยังไงอะไรพวกนี้นะครับเราก็มาศึกษาแต่ละฟังก์ชันฟังก์ชันนะครับได้เลยนะครับแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้งานนะครับในรูปแบบที่เราต้องการได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองข้อมูลอีกสักคนนะครับ อ่า พิวัฒน์ นะครับ อ่า เมือง เขมราช อ่าชั้น state อ่า อ๋ออันนี้ส่วนเป็นชื่อโรงเรียนนะครับเขมราช พิทยาคม นะอยู่ที่เขมราชอะไรเงี้ยนะครับสมมตินะครับสมมตินะ สามศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์อ่ากดปุ่ม submit อ่าเรียบร้อยนะครับมาเช็คข้อมูลปังเห็นไหมครับข้อมูลก็มาหมดนะครับเพราะฉะนั้น Web App ตัวนี้ก็นะครับสามารถที่เราจะไปประยุกต์ใช้นะครับต่อยอดได้เลยนะครับเอาไปทำระบบกรอกข้อมูลบันทึกนั่นสมัครนี่นะครับหรือค่อยไปเพิ่มระบบต่างๆเข้าไปนะครับเราก็ถือว่ามีโครงสร้างที่สมบูรณ์แล้วนะครับเราก็ไปต่อยอดได้ง่ายนะครับในส่วนของลิงก์ตัวนี้นะครับผมจะแชร์ไว้ใต้คลิปสอนให้นะครับสามารถไปศึกษาส่วนอื่นๆได้เองด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ